สวัสดีครับ สวัสดีชาวเมษนะครับ ก็ทั้งลัคนาเมษแล้วก็ราศีเมษทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับเข้ามาทักทายกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ของ เดือนธันวาคมนะครับ ก็เป็นของโค้งสุดท้ายของปีเนาะวิถีชีวิตจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ สำหรับชาวเมษในเดือนธันวาคมนั้นนะครับ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าชะตาวาสนาก็จะโคจรขยับกลับเข้ามามีกำลังเป็นอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนมรณะนั่นเอง นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าธันวาคมนั้น มันจะมีความเปลี่ยนแปลงกับชาวเมษค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรนะ มันมีแรงผลักดันในตัวเองนะ เพื่อจะให้ก่อเกิดในเรื่องความสำเร็จในชีวิตขึ้นมา ที่สำคัญนะครับ งานเงินจะดีมากๆ พระเสาร์ดาวการงานยังคงลอยกลางฟ้าเป็นทั้งเกษตราแล้วก็องค์เกณฑ์อยู่ในเรือนการงานนะครับ ถึงแม้ว่างานจะหนัก เจ้าชะตาก็จะผลักดันจนเกิดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในเดือน ธันวาคมนะครับ ดาวพระศุกร์ซึ่งมาจากเรือนการเงินแล้วก็ เรือนคู่ครองคู่สัญญาก็โคจรขยับเข้ามารอยกลางฟ้าร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นทั้งอุดมปัสสาวะแล้วก็เป็นทั้งเทวีโชคร่วมด้วย ประกอบกับดาวพระอาทิตย์ดาวปุตตะนะท่านก็ขยับเข้ามาเป็น เทวีโชคอยู่ในเรือนสุภะอยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธดาวสาชะแล้วก็ดาวอลิช่วงประมาณกลางๆเดือนธันวาคมนะครับ นั่นก็จะหมายความว่าการงานหรือว่าภาระหน้าที่ใดๆก็ตามที่คุณดูแลที่คุณรับผิดชอบอยู่จะเกิดความสำเร็จจะมีความบริบูรณ์มีชื่อเสียงเป็นที่น่ายกย่องนับถือ หรือว่าเชื่อถือได้นะครับทำให้มีคนอยากที่จะเข้ามาร่วมงานเข้ามาสนับสนุนงานคุณมากขึ้น นั่นแสดงว่านะธันวาคมเมษหลายท่านเนี่ยน่าจะมีงานใหญ่หรือว่าโครงการอะไรสำคัญสำคัญบางอย่างที่รอคุณให้เข้าไปสะสางให้เข้าไปเคลียร์อยู่นะ เป็นงานที่อาจจะต้อง ทำร่วมกันเป็นทีมหรือว่าทำกันเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะครับ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับผู้คนรอบข้างผู้คนโดยรวมนะแล้วก็ด้วยดาวอาทิตย์ที่ท่านเข้ามาเป็นทั้งเทวีโชคแล้วก็ยังตรีโกณร่วมธาตุไปถึงลัคนาจุดเกิดนั้น จะก่อเกิดในเรื่องของชื่อเสียง บารมีนะครับมีผู้คนนับถือดังนั้น งานกลุ่มหรือว่า พวกงานทีมเนี่ยจะให้ความสำเร็จดีมาก การเจรจานะการประสานงานการชักชวน หรือว่าจัดฟอร์มทีมให้คนเข้ามาร่วมทีมร่วมหุ้นก็จะเกิดความสำเร็จจะได้รับความ สนอกสนใจจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดีดังนั้นงานทางไกลพวกงานออนไลน์หรือว่าตามโลกโซเชียลเนี่ย นะครับหรือว่างานที่ต้องได้ใช้เครดิตตัวเองได้ใช้ความน่าเชื่อถือของตัวเองเนี่ยมาเป็นหลักประกันจะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ เมษหลายคนก็อาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องรายได้หรือว่าผลประโยชน์อะไรสักอย่างของคุณเนี่ยแหละจากทางไกลเข้ามาด้วยนะครับ ก็เป็นว่าการงานในเดือนนี้นะครับค่อนข้างที่จะคึกคักมากอยู่พอสมควรนะครับชาวเมษ หลายคนก็อาจจะต้องได้โยกย้ายหรือว่าเดินทางในเรื่องของงานนะครับแต่ก็อย่าได้ตกอกตกใจหรือว่าเป็นกังวลไปเลยครับมันจะเป็นการขยับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่มีการปรับตัวที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับ แต่ถึงจะบอกว่างานนั้นนะครับมีความสำเร็จได้ดีแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะหยิบจะจับอะไรมันก็ก่อเกิดเป็นรูปเป็นร่างได้ง่ายเป็นโครงการเป็นผลประโยชน์ขึ้นมาได้ง่ายแต่ถึงกระนั้นนะครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยากจะให้ชาวเมษนั้นต้องระมัดระวังอย่าได้ประมาท นั่นก็คือช่วงประมาณตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคมไปถึงวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ดาวพระอังคารดาววาสนานั้น เข้าไปอยู่ในทุสถานภพแถมอยู่กับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระอาทิตย์ซึ่งก็เป็นดาวปุตตะ มีพระราหูเล็งลงมาใส่อีกจากเรือนการเงิน มันจะเป็นช่วงที่ชาวเมษนั้นอาจจะ หลงผิดเป็นถูกได้ง่ายๆนะครับต้องบอกตรงๆอย่างนี้แหละ อารมณ์ก็จะออกแนว มั่นใจในตัวเองมากสักหน่อยนะครับการวางแผนวางงานโครงการอะไรก็ตามแต่ นะครับ ก็คือสิ่งสำคัญที่จะต้องดูแลให้ดีนะครับมีโอกาสที่จะ วางงบไว้เกินจนบานปลายได้นะครับหรือว่าใช้จ่ายเงินเยอะเกินไป คิดว่าจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้แต่ว่าพอเอาจริงๆแล้ว มันอาจจะเกิดการติดขัดในช่วง งานใกล้จะเสร็จได้นะครับคืองบมันจะหมดก่อนนะและอีกเรื่องก็คือจะเป็นช่วงที่ ไม่ยอมใครไม่ยอมอะไรง่ายๆเลยนะครับเสียเปรียบใครไม่ได้เลยช่วงนี้ และจุดนี้แหละครับมันจะนำพาให้เกิดการทะเลาะจุกจิกถกเถียงกันได้โดยเฉพาะกับคนรอบๆตัวนะ หรือว่าผู้ร่วมงานเองก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะของผู้หญิงหรือว่าเพศหญิงนะครับ ถ้าเขาเป็นหัวหน้าเจ้านายคุณนะครับหรือว่าผู้บังคับบัญชาก็ตามแต่ ก็ขอให้ระมัดระวังคำพูดสักหน่อยนะ ยอมได้ก็ยอมไปนะครับ จะเป็นการดีเพราะว่าช่วงธันวาคม อาจจะมีการจู้จี้มากพอสมควรในเรื่องของงานก็ต้องบอกกันเอาไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คืออย่าไปต่อต้านหรือว่าไปแสดงอาการขัดคำสั่งกับเขาเลยครับ เขาสั่งอะไรมาก็ทำทำไปนั่นแหละดีที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะไม่พอใจหรือว่าไม่ชอบใจกับงานที่เขามอบให้อย่างไรก็ตามนะครับแต่ก็ขอให้รับเอาไว้เถอะ ทำต่อไปเถอะครับดาววาสนาตกมรณะก็จริงอยู่แต่ว่าก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็คงจะสำเร็จทำได้อยู่ส่วนในเรื่องการงานนั้นนะดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นั้นเป็นเสี้ยนหนามทิ่มแทงกันก็จริงแต่ว่า พระเสาร์เองก็เป็นเกษตรพระศุกร์เองก็มาเป็นเทวีโชคนะครับแล้วก็เป็น อุดมปัสสาวะเกณฑ์ด้วยผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองนะครับหลังจากที่สงครามมันสงบจบศึกลงไปแล้ว แต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับในระดับเดียวๆกันนะ ก็อย่าไปใส่ใจกับคำยั่วยุหรือว่าการติฉินนินทาใดๆเลยครับหรือว่าพวกคำพูดส่อเสียดนินทารับหลังให้ร้ายพวกนี้ ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะอย่าไปตอบโต้ ความจริงเดี๋ยวมันก็คือความจริงนั่นแหละครับผลงานหรือว่าผลของการกระทำมันก็เป็นที่ประจักษ์สำคัญต่อสายตาทุกๆคนอยู่แล้ว พอเวลาผ่านไปนะโดยเฉพาะเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่17ธันวาคมเป็นต้นไป นะครับจนสิ้นเดือนเลย การงานภาระต่างๆจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะชาวเมษนะ พวกความขัดแย้งต่างๆที่เคยมีมานะครับหรือว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก เจ้าชะตาเนี่ยตัดสินใจเนี่ยนะครับจะลดน้อยถอยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยจะปรับตัวลงด้วยตัวของมันเองด้วยซ้ำนะครับชาวเมษไม่ต้องทำอะไรเลย โปรเจกต์หรือว่าโครงการต่างๆนะครับ ก็จะมีการขยับเดินหน้าคืบหน้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือว่าฟอร์มทีมการงานขึ้นมาเนี่ย ตั้งทีมขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำได้เจรจารวบรวมข้อมูลรวบรวมคนได้ง่ายขึ้นมีข่าวดีๆหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับงานถาโถมเข้ามาโครงการใหญ่ก็สามารถ ทำได้นะครับไม่ติดขัดแล้ว นะ ส่วนประเด็นทางการเงินนั้นนะครับผมมองว่าชาวเมษในเดือนธันวาคมนั้น การเงินค่อนข้างที่จะสะพัดกันเลยทีเดียวทั้งรายรับทั้งรายจ่ายนะครับโอ้ยหมุนกันโฟลกันเลยทีเดียวแต่ว่าโดยรวมนะ ต้องดีแน่นอนครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินนั้นเป็นถึงอุดมเกณฑ์แล้วก็เทวีโชคอยู่ในเรือนการงาน หยิบจับอะไรมันก็เป็นรายรับเป็นรายได้นะครับก่อเกิดในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาถึงแม้ว่ารายจ่ายมันจะมีรออยู่นะครับก็จะเป็นการใช้จ่าย ได้อย่างสบายอกสบายใจมากขึ้นนะครับที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าดาวการเงินอยู่กับคู่ศัตรูไง ย่อมมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับก็คือการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่ที่บอกว่าถึงแม้ว่าก็จะเกิดรายจ่ายแต่ว่าก็จะยังคงสบายอกสบายใจได้อยู่ก็เพราะว่าในเรือนการเงินเองก็มีดาวราภะลอยอยู่ส่วนในเรือนลาภะเองก็มีดาวสุภะเข้าไปลอยอยู่เช่นกัน ด้วยการส่งถ่ายกำลังแบบนี้คือมันน่าจะเป็น รายจ่ายไฟบังคับอะไรที่ต้องได้จ่าย แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งดีๆตอบแทนกลับคุณมาอยู่นะหรือว่าได้ผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างตอบแทนกลับมาอยู่ อย่างเป็นที่น่าพึงพอใจต่อเจ้าชะตาเลยล่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินกับชาวเมษนั้นนะครับ ตุลาคมลองมองย้อนกลับไปดูเถอะเสียหายหนักมาก ขยับเข้ามาพฤศจิกายนมีการระดมทุนหาเงินได้คล่องขึ้นนะครับ พอเข้ามาธันวาคมเนี่ยมันจะมีโครงการให้ต้องได้ใช้จ่ายอยู่ อาจจะเป็นการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการลงหลักปักฐานของคุณพวกอสังหาที่ดินบ้านเรือน หรือแม้แต่รถลาอะไรก็ตามแต่ก็น่าจะมีการซื้อการขายหรือว่าได้ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ มันเป็นโครงการที่ มีการผลักดันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าธันวาคมก็น่าจะเกิดความสำเร็จได้ดี หรือไม่ก็มันมีความคืบหน้าไปได้เร็วมากในช่วงนี้ สุขภาพนะครับยังคงเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังเฝ้าดูเป็นห่วงอยู่นะครับ ดาววาสนาตกอยู่ในเรือนมรณะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสุขภาพร่างกายโดยตรงเลย ทำงานก็ต้อง อย่าให้หักโหมจนเกินไปก็แล้วกันนะ ให้พักผ่อนบ้าง พวกโรคภูมิแพ้โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงมากเลย ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวด้วยนะครับ อากาศขึ้นขึ้นลงลง รวมไปแม้กระทั่งในเรื่องของการเดินทางกับรถขับรานะ หรือว่าทำกิจกรรมการงานใดๆก็ตาม ก็ขอให้ระมัดระวังมีสติให้มากนะครับพลาดพลั้งมาอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเป็นบาดเป็นแผลเลือดตกยางออกได้นะครับ ส่วนประเด็นทางความรักนั้นนะ ดาวพระศุกร์ดาวคู่ครองก็ขยับมาเป็นเทวีโชค และอุดมปัสสาวะเกณฑ์อย่างที่ได้บอกมาแล้วอยู่ในเรือนการงาน คู่จะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของงานเป็นอย่างดีนะครับ เพียงแต่ว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์นั้นท่านอยู่ด้วยกันนั้น มันเป็นคู่เสี้ยนหนามศัตรูกันในเรือนการงานนะถึงแม้ว่า จะมีภาระร่วมกันได้ร่วมกันทำงาน แต่ว่ามันก็มักจะขัดแย้งทางความคิดนะครับ พูดส่อเสียดกัน กัดจิกกันอยู่ในเรื่องของงานนั่นแหละ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ แล้วแฟนคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็อาจจะจู้จี้กับเงื่อนไขเยอะอยู่สักนิดหนึ่งเป็นพิเศษเลยล่ะในเดือนนี้ หรือว่าหากตัวคุณเป็นผู้หญิงเอง ก็พยายามอย่าไปกดดันคู่ครองมากนะครับ ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายเขาจะทำอะไรไม่ได้ดังใจหรือไม่ถูกตาถูกใจคุณก็ตาม แต่เขาก็ช่วยงานคุณนะ อยู่กันเป็นแบบฉันมิตรดีกว่านะครับ ช่วงลุยงานก็สู้กันให้เต็มที่ อาจจะมีปะทะกันอยู่บ้าง ช่างมันนะครับ มันคุมไม่อยู่ก็ช่างมัน แต่พอเลิกงานพยายามหาช่วงเวลาผ่อนคลายนะครับ พยายามสร้างโมเมนต์ สร้างความสุขให้ซึ่งกันและกัน อาจจะมีการสังสรรค์จัดมินิปาร์ตี้เล็กๆนะครับ ภายในครอบครัวกระชับความสัมพันธ์ ส่วนความเครียดในเรื่องงานพักเอาไว้ก่อน พรุ่งนี้เดี๋ยวลุยต่อค่อยว่ากันในเรื่องกัดจิกกันนะจ๊ะ ส่วนคนโสดนั้น อาจจะได้ สานสัมพันธ์หรือว่าพบรักจาก โลกออนไลน์นะครับ <laughs> นะหรือว่าได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องของงานนี่แหละนะครับ ไปทำงานแล้วได้เจอเนื้อคู่ แต่ดูๆแล้วอาจจะต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ ไม่ควรที่จะตัดสินใจใดๆในเรื่องคู่ ถ้าจะคบกันไปก่อนศึกษาใจกันไปก่อน ก็เป็นเรื่องที่เหมาะมากกว่านะครับ อย่าเพิ่งไปตั้งความหวังเอาไว้มาก เพราะว่าถึงอย่างไรก็ตามดาววาสนาก็ยังอยู่ในทุสถานภพอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกษตราธิบดีก็ตาม อาจจะเกิดการตัดสินใจผิดพลาดได้ หรือแม้แต่ เห็นผิดเป็นถูกในช่วงนี้นะครับ แต่หลายคนก็น่าจะเน้นไปในเรื่องของงานนั่นแหละเป็นหลักดูแล้วการงานค่อนข้างที่จะพันตัวเลยทีเดียวแต่งกับงานนะหลายคน อาจจะมีความปรารถนาอยู่ละในเรื่องของความรักแต่ว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยที่จะเกื้อไม่ค่อยที่จะอำนวยมากนักสักเท่าไหร่ นะครับหรือว่าเขาคนนั้นค่อนข้างที่จะ perfect มาก <laughs> นะบางทีมันก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังนะครับก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับกับชาวเมษ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ทุกๆกำลังใจทุกๆยอดไลค์ยอดวิวยอด Subscribe หรือแม้แต่ยอดติดตามยอดแชร์เองก็ตามก็ขอให้ธันวาคมเป็นเดือนที่มีแสงสว่างในเรื่องงานเข้ามาเยอะๆนะครับราบยศตำแหน่งขอให้ได้สมหวังโปรเจกต์ใหญ่ก็ขอให้รุ่ร่วงผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนในเรื่องของการเงินถึงแม้ว่าจะมีเข้ามาเยอะหรือว่าระดมทุนเก็บไว้ได้เยอะแล้วแต่อย่าชะล่าใจไปเชียวนะครับค่าใช้จ่ายมีโอกาสลงทุนไปเกินงบอยู่นะในเดือนนี้ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเลยหรือว่าไปปลายปีเลยนะครับเพราะว่าผมมองเลยไปช่วงเดือนมกราเลยนะปี65ดูเหมือนว่าเมษน่าจะมีการระดมทุนกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอางบมาใช้จ่ายผลักดันให้งานส่วนที่มันยังทำไม่เสร็จเนี่ยหรือว่ารับผิดชอบอยู่เนี่ยให้มันมีความสำเร็จให้ได้นะครับ ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับกับชาวเมษอย่าหักโหมนะ นี่เตือนกันอีกรอบนะครับดูแลสุขภาพด้วยดาววาสนาอยู่ในทุสนภพทำอะไรก็ อย่าให้มันเกินกำลังอย่าให้มันเกินตัวอย่าให้มันเกินความสามารถนะครับ สวัสดีครับ